สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ได้มาคุยกันทุ่งดอกน้ำมันเนาะที่เหลืองสวยงามนะคะเนาะชีวิตนะคะ พลังกำลังใจ ต้องปลูกฝังนะคะ ต้องสร้างพลังให้กับตัวเราเนาะแม้ยามเหนื่อยล้าใครเล่าจะให้กำลังใจเราได้ดีเท่าตัวเรานะคะ แม้ยามลำบากใครเล่าจะรู้ เท่าตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าสิ่งไหนที่มันผ่านเข้ามาเนาะไม่ว่าคำพูดหรือสิ่งที่ทำให้เราขัดข้องใจตัวเรานะคะ ต้องเป็นคนเลือกเนาะต้องเป็นคนที่ แยกออกมาว่ามันทำให้เรามีประโยชน์ไหมมันทำให้เรารู้สึกแย่เพราะอะไรนะคะ เราต้องเป็นคนเลือกเนาะชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อไปทุกๆคนก็สร้างพลังเขาเรียกว่า ทำทุกอย่างก็เพื่อตัวเองและครอบครัว ของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าให้ ความรู้สึกแย่ๆจากคำพูดของคนอื่นนะมาทำให้เราหมดพลังนะคะพี่น้องจ๋าเนาะสุขภาพเราหัวใจเราหรือว่าหลักค้ำประกันชีวิตเราเราก็ต้องลุกขึ้นมาสร้างเพื่อตัวเราเองอยู่แล้วนะคะวันนี้ยายจ๋าก็ อยากบอกทุกๆคนว่า ถึงแม้นะเราจะไม่เลิศหรูดูดีเท่าคนอื่นแต่ให้เราย้อนนึกถึงชีวิตเรา ตอนนี้ปัจจุบันกับเมื่อก่อนว่าชีวิตเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายอ่ามีอะไรดีขึ้นตั้งมากมายนะคะในแบบของเราเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็สร้างพลังเนาะเก็บสิ่งที่เราได้ เอามาเติมกำลังใจให้เรามีความสุขให้เราสู้ต่อไปนะคะไม่ใช่เก็บคำพูดหรือคำดูถูกของคน มาทำให้เราถอยหลัง ไม่มีใครหยุดยั้งตัวเราได้นะคะไม่มีใครหยุดยั้งตัวเราได้ไม่มีใครทำให้เรา เดินไปข้างหน้าไม่ได้นอกจากตัวเราเองนะคะเนาะเติมพลังให้กับเรา มากๆทุกๆอย่างทุกๆปัญหาที่เอามาแบ่งแชร์หวังว่านะคะหวังว่ามันจะเป็นแนวทางที่จะทำให้เราเอามาหวนคิดใส่ตัวเองเผื่อวันดีคืนดีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับเราเราก็จะเอามาคิดเอามาดัดแปลงหรือเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยปัญหานี้เราเคยได้ยินใครพูดไว้นะเอ๊ะแล้วเขาแก้ยังไงมันเป็นสิ่งดีตรงนี้ต่างหากนะคะอยากบอกทุกคนว่าสู้ๆเนาะเราต้องสู้เราทำได้เราเก่งในแบบของเราเรารักตัวเราให้มากนะคะความหวังและคุณค่าหรือ อ่า หลายสิ่งหลายอย่างของเราอย่าไปฝากไว้ในมือของใครและก็อย่าฝากไว้ที่ปากของใครด้วยนะคะเนาะเดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ วันนี้ เราออกมาเติมพลังเราได้พลังนะคะ เราอยากได้อะไรเราต้องลุกขึ้นมาทำและลงมือทำสู้เดินหน้านะคะถ้าเรามานั่งคิดนั่งฝันนั่งมองดูคนอื่นเขาทำแล้วตัวเราจะสำเร็จได้ยังไงแล้วตัวเราจะได้เหมือนเขาได้ยังไงจุดนี้เป็นหัวใจสำคัญมากกว่านะคะไม่มีอะไรมากมายเนาะชีวิตคนเราต่างคิดต่างมุมมองนะคะต่างบุญวาสนา ในเมื่อวันนี้เราวาสนาไม่ดีพอเท่ากับคนอื่นเราก็ต้องเอาความอดทนเอาความขยันนะคะเอาความหมั่นเพียรสู้ในแบบของเรานะคะอย่าให้ใครทำร้ายความรู้สึกเราได้นานเนาะ มันเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะผลสุดท้ายผลสุดท้ายเราก็ทำเพื่อครอบครัวของเราเราก็ทำเพื่อตัวเราใครๆก็อยากได้ดีนะคะใครๆก็อยากได้สิ่งดีที่สุดเหมือนคนอื่นเขาได้แต่วันนี้บุญวาสนาเรามันไม่มีเราจะไปคิดเสียเวลากับสิ่งนั้นทำไมเราจะไปเก็บสิ่งเหล่านั้นมาทำร้ายความรู้สึกเราทำไมเราจะไปตอกย้ำให้ตัวเองเจ็บทำไมนะคะสู้สิคนไหนที่รู้สึกว่า หมดพลังให้มองนะคะคนที่แย่กว่าเรามีกว่ามากมายคนที่เจอสิ่งร้ายๆกว่าเราเขายังผ่านมาได้เนาะผ่านมาได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราเราก็ต้องผ่านไปได้เช่นกันเนาะวางแผนตัวเองให้ดีนะคะเริ่มต้นด้วยตัวเราสร้างพลังให้กับตัวเราให้มากแล้วเราจะมีความสุขในสิ่งที่เราทำนะคะแล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการแบบฉบับของเราเนาะ นี่คือจุดสำคัญนะคะชีวิตต่างแดนเห็นไหมเนี่ยเหงาขนาดไหน อ่าถ้าอยู่เมืองไทยนะคะ เราเดินออกไปเรายังเจอพี่เจอน้องเจอครอบครัวอย่างน้อยภาษาเดียวกันนะคะแต่เนาะการดิ้นรนอืมเราถือว่าเรามีโอกาสแล้วได้มาอยู่เมืองนอกนะถึงจะไม่ได้สามีร่ำรวยนะคะแต่เรามีงานทำเนาะมีหลักค้ำประกันที่ดูแลครอบครัวจุดนี้ดึงขึ้นมาเป็นพลังนะคะดึงขึ้นมา อ่า เป็นกำลังใจให้กับตัวเองอะ ใช่ไหมเหนื่อยอะอยู่ไหนก็เหนื่อยพี่น้อง จริงๆนะคะเหนื่อยอยู่เมืองไทยเหนื่อย double เนาะยิ่งยายจ๋าไม่มีความรู้นี่บอกเลย <laughs> มาเดินบ่นชมดอกไม้ดอกไม้ก็จะสวยอยู่แล้วนะ พอเจอยายจ๋าบ่นนี่บอกโมโหเลยนะคะขออภัยเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอยายจ๋านะคะ <laughs> เนาะคนบ้าคนปวงขอบคุณที่เปิดโอกาสให้ได้มาพูดคุยได้มาส่งต่อนะคะได้มาเติมพลังและกำลังใจ กับพี่น้องกับทุกๆคอมเมนต์กับทุกๆกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามานะคะทุกๆแนวคิด ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆมุมมองขอบคุณจากใจนะคะขอบคุณจริงๆมันเป็นสิ่งที่ เรารู้นะคะเราควรเรียนรู้เราควรพัฒนาและปรับปรุงตัวเองเนาะยายจ๋าก็จะพัฒนานะคะปรับปรุงตัวเองเพื่อจะไม่ให้พี่น้องผิดหวังคำไหนที่ยายจ๋าพูดไม่ถูกใจหรือพูดไม่ดีหรือเป็นสิ่งไหนที่รู้สึกว่าแย่ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะพี่น้อง เนาะ สวยงามสดชื่น อ่าไม่มีแสงแดดก็หนาว เพราะฉะนั้นขออ้อมกอดจากพี่น้องทุกท่านด้วยเนาะ <laughs> มีการอ้อนมีการอ้อนนะจ๊ะ ตรงเนี้ยรู้สึกว่ายืนแล้วรู้สึกว่าเรายังเห็นไปกว้างๆไงไปตรงนู้นต้นใหญ่มากนะคะต้นใหญ่กว่ายายจ๋าอีก <laughs> โอเคนะคะคลิปนี้ก็รับชมบรรยากาศเนาะ ทุ่งข้าวสีเขียวแล้วก็ทุ่งน้ำมันเนาะดอกน้ำมันสีเหลืองทองนะคะเติมพลังด้วยธรรมชาติแบ่งเวลาให้กับตัวเองสักนิดนะคะให้กำไรให้หัวใจเราสักหน่อยอ่าไม่ว่าอะไรที่เรารู้สึกว่า เป็นเวลาที่อยู่กับตัวเองอ่ะอ่าเนี่ยลองมองดูซิยายจ๋ามีจุดหนึ่งนะคะถ้ารู้สึกอ่าแย่ๆหรือรู้สึกว่า อ่าไม่ไหวละอะไรหลายๆอย่างยายจ๋าจะเดินออกมาข้างนอกนะคะมาสูด ลมเย็นๆกับกลิ่นดอกไม้ยิ่งยิ่งข้าวอ่าสาลีนะเป็นเหลืองทองนะเขาจะหอมมากๆนะคะแต่ตอนนี้หอมดอกน้ำมันข้างหลังเนาะชื่นใจนะคะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะจะได้มาออกกำลังกายด้วยเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆให้พี่น้องได้ชื่นชมนะคะนี่ เหงาสุดใจนะคะอยู่เมืองนอกแต่โชคดีเดี๋ยวนี้มี YouTube ที่ได้พูดคุยแล้วก็มี Facebook มีออนไลน์ที่ได้เห็นหน้าพี่น้องของเราและอย่าลืมนะคะว่าปีนี้เนาะตั้งแต่ปีที่แล้วมาแล้วตั้งแต่โรคโควิดเข้ามานะคะยายจ๋าไม่ได้กลับบ้านนะคะปีที่แล้วและปีนี้ก็ยังไม่แน่นอนว่าจะได้กลับบ้านไหมเนาะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะเนาะโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นได้กับเรา แต่หัวใจเราต้องเข้มแข็งนะคะหัวใจเราต้องมีพลังและสุขภาพกายเราด้วยนะคะพอเรามีสุขภาพดีเราก็จะรู้สึกที่อยากจะต่อต้านหรือต่อสู้กับทุกๆปัญหานะคะกับทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราเนาะเพราะฉะนั้นต้นทุนของเราคือตัวเรานะคะหัวใจเราสุขภาพเรา และหลักค้ำประกันของเรา เราจะทำยังไงมีน้อยขอให้มีนะคะ ขอให้เป็น ขอให้อยู่ในมือของเรา ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะเดินหน้าสู้ต่อไป อ่าด้วยอะไรความภูมิใจนะคะด้วยไม่เจ็บปวดมากมายเนาะมีทางไปมีทางขยับขยายแล้วสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นมาเองเนาะแต่ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมเลยในวันนี้เกิดอะไรขึ้น มันก็จะยากและลำบากนะคะ เพราะเราไม่ได้อยู่เมืองไทย เราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ เราอยู่ตัวคนเดียว เนาะในเมืองนอก หลายๆคนโชคดีมาอยู่เมืองนอกแล้วมีพี่น้องมาอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ดีใจด้วยเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้ปรึกษาได้อ้อมกอดจากญาติของเราจริงๆเนาะ ยายจ๋ามาอยู่ที่นี่คนเดียวยายจ๋าก็ถือว่าตัวเองโชคดี มีพี่ๆที่รักและที่คอยให้กำลังใจกันมาเนาะ แล้วเราก็ได้อะไรกอดคอเนาะ สู้ทั้งงาน อ่า สู้ทั้งงานนะคะ เหนื่อยใจส่วนมากเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องอ่าส่วนตัวของเราก็จะพูดกับเพื่อนคนไทยเนาะ คือภาษาเดียวกันไง ได้นั่งกินข้าว ได้พูดคุย ได้อ่าเจอกันหัวเราะเติมพลังให้กันบ้าง นี่คือความสุขของคนไทยไกลบ้านนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่าคิดถึงบ้านสุดใจ แต่ยังไงเราก็ต้องสู้กันไปคุณค่าของเรานะคะ หนึ่งมีงานทำ สองได้ช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยนะคะ ด้วยตัวเราเองจงภูมิใจนะคะ แล้วก็พี่น้องทุกท่านที่โชคดีนะ มีสามีดูแลเป็นแม่บ้านที่ดูแลครอบครัวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมว่า ดูแลสุขภาพเนาะ สุขภาพเราดูแลหัวใจเรานะ และก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ เติมกำลังใจให้ยายจ๋าค่ะ คลิปนี้ยายจ๋าขอฝากไว้แค่นี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายจ๋าอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยียมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปชมดอกไม้กันดีกว่าเนาะ ยายจ๋าบ่นนานแล้ว <laughs>